มีนัดไปพบหมอฟันครับ พรุ่งนี้มีนัดไปพบหมอฟันครับ
วันนี้ศาล
ตึกตึก พี่นุ่นอยากเป็นลิเกค่ะ หนูก็ ทำไงดีอะ หนูก็ยังไงดี พี่ตอบไม่ถูก อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้ เฮ้ย แสดงว่ามีคนตุงมาก่อนหน้านี้แล้วเหรอหรือว่าอะไรอะ ทำไมมันขึ้น15แดง1เท้า5แดง คนดำแล้วใช่ค่ะ น่าจะคนละ ธนาคารกันนะพี่ ตุงอะหนูใส่นี่ ตุงอยู่ในนี้ ในบ้านก็อยู่ในนี้เหรอ อ้าวมาแล้วมาแล้วมาแล้วตอนนี้ เดี๋ยวหนูเปิดเครื่องคิดเลขเลย ตอนนี้20แดงละ20แดง ขอบคุณครับพี่กาญจนาโอ้ย20ตอนนี้25แดงแล้วขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาสัก100เท่าอย่างนั้นใส่ซองอ้าวอ้าว ขอบคุณนะครับ เมื่อใดที่สายลมพัด เหงา นี่ไง นี่ไงครับ ปล่อยผมหน้า